ผลสำรวจของอเมริกาค่ะ เผยว่านายจ้างเนี่ยเขาบอกว่าระบุ เลยว่า Gen Z อ่ะทำงานด้วยยากที่สุด คือจริงๆก็ไม่ได้แปลกใจขนาดนั้น คนรุ่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่โลกแห่งการทำงานในปัจจุบันคือกลุ่มคน Gen Z ที่เกิดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นต้นมาค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคือต้องออกมาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมการทำงานในปัจจุบันที่เปลี่ยนไปอย่างมากจากการมาถึงของโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามกลุ่มหัวหน้างานผู้บริหารและเจ้าของกิจการก็ต้องปรับตัวเช่นกันกับ Gen Z นี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ล่าสุดผลสำรวจจากเว็บไซต์ Resume Builder เว็บไซต์รวบรวมข้อมูล ข้อมูลสำหรับคนหางาน ที่สำรวจข้อมูลคนทำงานในระดับผู้จัดการ หนึ่งพันสามร้อย คนในสหรัฐหลากหลายอุตสาหกรรมเนี่ย เขาก็พบว่า สามในสี่ ของกลุ่มตัวอย่างระบุตรงกันว่ากลุ่ม Gen Z เป็นกลุ่มที่ทำงานด้วยยากที่สุดในขณะที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าเคยตัดสินใจเลิกจ้าง Gen Z อยู่บ่อยครั้งค่ะ ผลสำรวจยังเปิดเผยข้อมูลอีกว่ากลุ่มตัวอย่างระบุว่าปัญหาด้านการใช้ภาษาและการสื่อสารคือปัจจัยหลักที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น ผู้จัดการรายหนึ่งเขาบอกว่าอึดอัดทุกครั้งเมื่อต้องสื่อสารกับพนักงาน Gen Z เพราะไม่มั่นใจว่าคำไหนสามารถใช้ได้ในการสื่อสาร เนื่องจากไม่ต้องการที่จะไปดูหมิ่นหรือทำให้เข้าใจผิดจากภาษาพูดที่ใช้ อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยคือความเป็นมืออาชีพหรือ professionalism โดย Resume Builder มองว่าเป็นสาเหตุมาจากการที่กลุ่ม Gen Z เริ่มงานในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต้องทำงานจากที่บ้านหรือนอกสถานที่ทำให้ได้ไม่ได้ฝึกฝนวินัยการทำงาน นอกเหนือจากสองปัจจัยนี้เนี่ยยังมีปัจจัยอื่นๆที่กลุ่มตัวอย่างเห็นตรงกันอาทิความติดโทรศัพท์ของกลุ่มนี้ที่มากเกินไป ความไม่ทะเยอทะยานในที่ทำงาน รวมไปถึงการนำเอาเรื่องทางสังคมและการเมืองเข้ามาพูดคุยหรือแสดงออกในที่ทำงานจนเกินไปด้วยค่ะ ต้องย้ำว่านี่คือแบบสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างในสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าใครที่เจอปัญหาคล้ายๆกันหรือว่า generation gap ใดๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเรากันสักหน่อยนึงนะคะ ก็อยากจะ รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเผื่อว่าจะได้ช่วยกันแก้ได้ หรือว่าใครมีวิธีการแก้ไขยังไงทำให้เข้าใจกันมากขึ้นลด generation gap ได้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ เราก็จะได้รับมือกันได้มากขึ้นเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ในฐานะที่เอ็มเนี่ยเหมือนเป็นคนกลางเนาะ กลางกลางแบบว่าระหว่าง Gen Z กับ Gen ก่อนหน้าอะไรเงี้ย เอ็มก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือน คือมันก็ควรจะปรับตัวทั้งสองฝ่ายแหละ มันก็ไม่ใช่ว่าให้ Gen Z ปรับตัวอย่างเดียว แล้วกลายเป็นว่าทำตัวเหมือนคน Gen X หรือว่า Baby Boomer ที่จริงๆก็อาจจะไม่ค่อยมีละในองค์กร แต่ก็คือ คนคนรุ่นเก่าอะค่ะก็อาจจะต้องปรับตัวบางอย่างเพื่อที่จะให้ทันกับคนรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่าสมมติว่า คนรุ่นเก่าบอกว่า เอ่อคนรุ่นใหม่บอกว่าใช้เทคโนโลยีสิสมมติใช้ ChatGPT สิมาช่วยในการเขียนอีเมลใช่ไหมเสร็จแล้วคนรุ่นเก่าบอกว่า เขาเขียนกันมาแบบเนี้ยเป็นสิบปีแล้วเธอจะมาเปลี่ยนทำไมอย่างเงี้ย ก็ไม่พัฒนานะคะงานงานก็ไม่พัฒนาคือคือเราก็ต้องรู้จักเอา tools ใหม่ๆมาใช้บ้างแต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคือไม่คิดเองเลยคือลูกค้าต้องการอะไรไม่รู้เลยให้ ChatGPT คิดหมดเลยอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันอันมันก็ต้องเอามาผสมกันอะมันก็ต้องมีมีทางออกใช่ไหมคะพี่ปิ๊ก